ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2563 ราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ท่านที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเรือนเกิดหรือลัคนาอยู่ในราศีตุลสามารถดูได้บางท่านอาจจะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตก แต่ช่องนี้จะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานนะคะ เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า บางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับเราก็ได้นะ อย่าไปคิดว่าเอ๊ะถ้าดูแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน และคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ความรักมันอาจจะเป็นแบบไวเวอร์ซ่าก็ได้นะคะ หรือเป็นการสลับกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะเป็นดวงของเขาก็ได้ หรือเป็นดวงของเราก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะต้องขออภัยนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวน เพราะว่าน้องแมวเขาเล่นน่ะนะคะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำหวาน อย่าพากันดื้อลูก ออกมาก่อน ออกมาก่อนเร็ว ออกมาเร็วๆ ออกมา อย่าพากันดื้อ อยู่เฉยๆ เสียงมันดังนะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ การงานของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคมเป็นยังไงมั่งนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานในองค์กร ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆ ลูกจ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนเนาะ เกี่ยวกับองค์กรนะคะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้คุณจะรู้สึกเบื่อเซ็งในเรื่องของการงานนะ เหมือนกับว่า ทำดีแค่ไหนก็เหมือนคนแบบปิดทองหลังพระนะคะ ไม่ค่อยมีใครแบบเห็นความสำคัญของเรานะคะ เหมือนกับ ทุ่มเทงานเต็มที่นะคะ แต่สุดท้ายก็คือเหมือนกับว่ามีการตำหนิ มีการพูดโน่นนี่นั่นให้กับเรานะ ทำให้เราเสียความรู้สึกเนาะ ตรงนี้ในเรื่องของการงานนะ องค์กรไม่ค่อยมีความสามัคคีกันเท่าไหร่ เหมือนว่ามีการแข่งแย่งนะคะ ต่างคนต่างแบบพยายามทำผลงาน พยายามที่จะให้ตัวเองนะแบบก้าวกระโดดนะ ไม่ค่อยมีแบบความสามัคคีหรือความช่วยเหลือกันนะ ในองค์กรนะคะ ตรงนี้สิ่งที่คุณต้องระวังคือระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ เดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอดทนอดกลั้นไปสักระยะหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้เราแบบ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าผลงานเรามันเด่นอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ มันเหมือนกับว่า คือหยิบจับอะไรมันสำเร็จหมดอะพูดกันตรงๆเลยตรงนี้เนาะราศีตุลคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะแต่บางครั้งอารมณ์ของคุณมันก็แปรปรวนตรงที่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มธาตุลมเนาะมันก็จะแบบน้อยอกน้อยใจแล้วก็เป็นเรื่องของธรรมดาอันนี้นะคะอดทนนิดนึงเนาะตรงนี้นะคะ สำหรับท่านที่ทำงานราชการงานราชการนะคะคุณจะมีการเดินทางไปอบรมไปสัมมนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดมีการไปเรียนรู้ในเรื่องของงานใหม่ๆมีบริวารเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ตัวของคุณเองยังกังวลในเรื่องของงานบางครั้งเราอาจจะยังไม่ถนัดเพราะบางคนอาจจะเพิ่งรับตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะถือว่าเดือนนี้มีการเดินทางตลอดแทบจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยนะแต่งานของคุณก็โอเคนะตรงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับงานราชการระวังในเรื่องของการโต้เถียงระวังในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับองค์กรเนาะอาจจะทำให้ คนในองค์กรหรือคนในที่ทำงานนะมีความรู้สึกแบบอึดอัดใจต่อกันนะคะตรงนี้เนาะนะคะถ้าเป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้แต่เราสามารถอดทนไว้ก็ลองให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนมันก็จะทำให้คุณแบบคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะมีร้านค้าของตัวเองนะคะเป็นธุรกิจของตัวเองเดือนนี้ตัวของคุณเหมือนรู้สึกอึดอัดใจอยากปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างบางคนแบบ รู้สึกท้อในเรื่องของกิจการรู้สึกท้อในเรื่องของธุรกิจนะคะอยากปลดปล่อยแล้วก็ มันเหมือนว่ามันยังคงตัวนะคะมันไม่ขยับขยายนะเหมือนว่าเราซื้อมา10ก็ยังได้10เหมือนเดิมนะแต่ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่แต่มันเป็นการพยุงมันทำให้เรารู้สึกว่า ตัวของเราเองน่ะนะคะ อาจจะแบบไม่ไหวแล้วถ้าก้าวต่อไปมันเหนื่อยนะคะตรงนี้เนาะเพราะว่าสถานการณ์มันอาจจะยังทำให้เราอึดอัดใจในเรื่องสภาพความเป็นอยู่นะคะถามว่ามีลูกค้าแวะเวียนไหมแวะเวียนมาแต่ไม่สามารถจ่ายเงินสดได้อาจจะเป็นแค่แบบพวกเครดิตบางทีเราก็ต้องใช้ต้องหมุนเนาะตรงนี้สิ่งที่คุณต้องระวังในเรื่องของภาวะความเครียดภาวะความคิดนะถ้ารู้สึกวิตกกังวลรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ท้อไม่ไหวหาที่ปรึกษานะหาที่ระบายเนาะตรงนี้นะคะจะทำให้คุณนะผ่านไปได้นะคะ สำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์นะคะ คนที่ค้าขายออนไลน์เนาะเดือนนี้นะคะก็จะเจอคู่แข่งนะเดือนนี้นะค้าขายออนไลน์เจอคู่แข่งอาจจะเป็นคนที่แบบเคยเป็นลูกค้าเราก็ได้นะเคยเป็นลูกค้าเราเคยแบบมาสอบถามสินค้าโน่นนี่นั่นนะคะสุดท้ายก็เอาของเราไป adapt ไป เขาเรียกว่าไงไปทำในเรื่องของกิจการของเขาอะนะคะมีการเปรียบเทียบสินค้ากับเราด้วยนะบางคนนะตรงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะสำหรับคนค้าขายออนไลน์คือระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆบางทีอาจจะมีคนแบบมา offer ให้คุณแบบ เป็นตัวแทนหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีเนี่ยเอกสารเขียนแบบหนึ่งแต่การกระทำก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของการคดโกงเนาะเดือนนี้นะคะถ้าใครถามว่าได้งานไหมเดือนนี้ บอกได้เลยว่าเรียกสัมภาษณ์แต่ไม่ได้เรียกทำงานนะสมมติว่าเราไปสมัครไว้วันที่1เรียกเราไปวันที่15แต่ยังไม่ได้บอกว่าให้เราทำงานก็อาจจะยืดไปอีกคือยังไม่มีคำตอบให้เรามีแต่บอกว่ารอไปก่อนเดี๋ยวจะรอเรียกนะคะเนาะตรงนี้ยังไม่ได้นะตรงนี้บอกตรงๆนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการงานเนาะต่อมาเรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะประจำเดือนธันวาคมเป็นยังไงมั่งคุณมีโชคนะคะโชคจากการทำงานโชคจากการเดินทาง มีโชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะตรงนี้นะคะบางทีอาจจะไปทำบุญต่างจังหวัดนะคะอาจจะไปเจอในเรื่องของ CMC เจอในเรื่องของเลขมงคลก็ได้ก็มีโอกาสได้นะตรงนี้นะคะ บางคนได้จากการปันผลได้จากเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะการเงินของคุณถือว่าโอเคอยู่นะแต่ก็ภาระหน้าที่ต้องจ่ายมันก็มีเยอะแต่สามารถหมุนไปได้นะตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหรือเราคิดว่าเราไม่ไหวจะมีผู้ใหญ่ใจดีหยิบยื่นมาให้เพียงแต่ว่าคนราศีตุลอาจจะคิดว่าถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆก็จะไม่พึ่งใครเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งในศักดิ์ศรีเรื่องของการเงินนะคะก็สามารถผ่านไปได้ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักเราจะดูในเรื่องของคนโสดก่อนนะคะ คนโสดราศีตุลนะคะ คุณคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่าคนโสดนะคุณอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลก็ได้ต่างประเทศก็ได้ต่างชาติก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัด คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในใจตลอดนะเหมือนกับว่าคุณก็ลืมเขาไม่ได้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงนะคนคนนี้เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะคุณอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของการสื่อสารไม่เข้าใจในเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกันทำให้คุณกับเขาความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหมือนว่ามันไม่ก้าวหน้านะถามว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยกันไหม ถ้ามองตามหน้าไพ่บอกได้เลยเขาคิดถึงคุณเขาก็อยากจะกลับมาคุยกับคุณแหละเพียงแต่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่านะตรงนี้นะคะเร็วสุด2อาทิตย์ช้าสุด2เดือนนะในเรื่องของการที่แบบกลับมาคุยกันนะคะมีคนใหม่เข้ามาไหมมีก็เป็นคนที่มีเจ้าของเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนโสดนะคิดดูดีๆว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในเรื่องของความรักเนาะขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ต่อมามาดูสำหรับ คนที่ มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน คุณคาดหวังในเรื่องของความรักครั้งนี้มากนะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนบางครั้งนะมีความลับต่อคุณนะแต่เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะก็พอๆกับคุณแหละแต่เพียงแต่ว่าความรักความสัมพันธ์น่ะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่แบบยังมีคนเก่าอยู่ถ้าไม่คุณก็เขาอะมีการกลับไปคุยกับคนเก่าทำให้ความสัมพันธ์มันยังไม่พัฒนายังไม่ก้าวกระโดดเนาะถามว่ามีโอกาสพัฒนามีโอกาสพัฒนานะเนี่ยการเริ่มต้นนะแต่ถามว่านานไหมต้องรออีกสักพักหนึ่งนะตรงนี้นะ มาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่เป็นไงมั่ง คนที่มีคู่นะคะ เดือนนี้คุณอาจจะห่างหายจาก การแบบได้พูดคุยกันการได้อยู่ด้วยกันนะเนื่องจากภาระหน้าที่การงานเนาะนะคะเนี่ย นะ จะมีในเรื่องของการงานเข้ามาแทรกบางคนก็มีอุปสรรคเรื่องของการเดินทางนะคะบางทีก็อยู่ไกลกันก็ได้นะในเรื่องของคู่เนาะทีนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหึงหวงการทะเลาะกันนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยไพ่เจ้ากรรมนายเวรมันขึ้นเนาะก็เหมือนกับว่ายังไงเราก็เลิกกันไม่ได้ นะคะให้อดทนนิดนึงนะคุณจะมีอุปสรรคเรื่องการสื่อสารแล้วก็เรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางการสื่อสารแล้วก็ภาระหน้าที่นะคะบางคนอาจจะละตรงนี้ไปไม่ได้ทำให้ห่างครอบครัวนะคะตรงนี้เนาะ ต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพเป็นไงบ้างนะคะราศีตุล สุขภาพคุณจะเป็นโรคเดิมอะโรคเก่ากำเริบเช่นเคยปวดไมเกรนก็จะเป็นไมเกรนเคยเป็นระบบช่องท้องก็จะเป็นช่องท้องนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของสายตาด้วยนะสายตากล้ามเนื้อนะคะเนี่ยระวังนะคะคอบ่าไหล่สายตากล้ามเนื้อแล้วก็โรคเก่ากำเริบระบบช่องท้องพวกกรดไหลย้อนพวกกระเพาะอาหารอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะ มาดูในเรื่องของการเสริมดวงกันบ้างนะคะเสริมดวงเป็นไงบ้าง ขอโทษนะคะเสียงดังนะคะเด็กๆเขาเล่นนะคะ น้องแมวนะคะน้องแมวเก็บมาเลี้ยงนะคะจากถังขยะเนาะ การเสริมดวงนะคะแนะนำเลยค่ะว่าถ้ามีโอกาสให้คุณสวดมนต์บทไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าสวดและสบายใจเนาะแล้วก็อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเรานะคะจะเสริมในเรื่องของการงานการเงินให้คุณยิ่งปังเนาะตรงนี้นะคะ ทำบุญในเรื่องของแสงสว่างนะคะเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ยากไร้นะคะอาจจะเป็นบริจาคทรัพย์หรือบริจาคสิ่งของต่างๆก็ได้ตามมูลนิธินะคะจะทำให้เราผ่านในเรื่องวิกฤตอุปสรรคไปได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ราศีตุลขอให้คุณแบบมุ่งมั่นแล้วก็เชื่อใน ใจของตัวเองว่าเราสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณมุ่งมั่นและคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เนาะการทำบุญไม่จำเป็นว่าต้องทำตามที่ไพ่บอก เราถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลย อันนี้คืออ่านตามไพ่เนาะตรงนี้นะคะ เอาละค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไป สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้ ก็ต้องขออภัยในเรื่องของเสียงดังเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ